สวัสดีครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยช่องท่านหมื่นอโยธยานะครับคลิปนี้นะครับผมจะมาเล่าเรื่องนะครับวิชาล่องหนหายตัว ทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะครับวิชานี้นะครับซึ่ง ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนเลยว่า ตำราการอ้างอิงในการเอามาเล่าเรื่องในคลิปคลิปนี้หรือว่าคลิปอื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะเอามาจากการจดบันทึก ของวัดท่ากาล้องนะครับที่ ผู้ใดไม่อาจจะทราบได้นะครับที่จดบันทึกทิ้งเรื่องราวเอาไว้นะครับแล้วผมก็ได้ไปอ่านเมื่อครั้งยังเป็นเด็กนะครับแล้วก็จำ นะครับ แล้วก็ มาทำช่องเพื่อที่จะเผยแพร่เรื่องราวต่างๆให้พอยกไม่ยกหรือผู้ติดตามทั้งท่านใหม่ท่านเก่าหรือท่านที่กำลังจะเข้ามา ได้สดับรับฟังว่าเรื่องราวในอดีตนะครับในสิ่งที่ เราไม่รู้นอกเหนือจากตำราเรียนแล้วนะครับมันมีอะไรมากกว่าที่เราคิดนะครับ แล้วก็ตำราการอ้างอิง อีกที่หนึ่งก็มาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับอันนี้ผมพูดเป็นภาพรวมแล้วก็ตำราการอ้างอิงอีกแหล่งหนึ่งก็คือแฟนเก่าของผมซึ่ง สามารถติดต่อสื่อสารกับโลกวิญญาณได้ซึ่งแฟนเก่าของผมคนนั้นก็ได้เสียชีวิตไปเป็นเวลาหลายปีแล้วนะครับ ออย่างที่ผมบอกไปเมื่อต้นคลิปก็คือวิชาล่องหนหายตัวนะครับหรือวิชาย่นย่อระยะทางหรือจะเรียกอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งวิชาเหล่านี้นะครับแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะเรียกผิดแปลกแตกต่างกันออกไปนะครับตำราการจดบันทึกนะครับได้พูดเอาไว้นะครับตำราวัดท่ากาล้องนะครับว่าคนที่จะ ล่องหนหายตัวไปในที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ใกล้หรือที่ไกลหรือที่ลับหูลับตาคนหรือว่าไปโผล่แม้กระทั่งที่นอนที่พัก บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยก็สามารถทำได้ใน ตำราได้บอกเอาไว้นะครับว่ามีอยู่สองคนนะครับระบุเอาไว้ชัดเจนก็คือขุนแผนนะครับ ขุนแผนอย่างที่เราได้ยิน นะครับกันดีนะครับว่า บุคคลนี้นะครับเป็นวีรบุรุษในตำนานที่เก่งเรื่องวิชาอาคมไสยศาสตร์และการต่อสู้นะครับบุคคลที่สองก็คือนายทองเหม็นเนี่ยนะครับ ซึ่งสองคนนี้นะครับเป็นคนที่เก่ง นะในเรื่องวิชาอาคมและวิชาการต่อสู้นะครับ ซึ่งมักจะทำอะไรในสิ่งที่ใครๆไม่คาดคิดแล้วก็มักจะเป็นไปได้เสมอนะครับ คือคนที่ผมระบุมาเมื่อกี้ตามตำราที่ผมได้ว่ามานะครับเขาจะดูนะครับทางในก่อนสมมุติว่าเขาจะไปโผล่ณที่ใดที่หนึ่งนะครับในกรณีที่เขารู้ว่าพื้นที่ตรงนั้นที่เขาเคยไปนะครับเขาก็จะ นั่งทางในนะครับหลับตาดูว่าจะไปขึ้นจุดไหนตรงไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนี่เขาไม่ค่อยมักอยากจะทำให้ใครเห็นนะครับก็จะไปโผล่ในพื้นที่ ลับๆนะครับ แล้วก็ ไปโผล่ไม่ให้คนรู้นะครับ ทีนี้นะครับ พอเขานะครับรู้แล้วว่าเขาจะไปขึ้นจุดไหนนะครับเขาก็จะหายตัวไป ใน ที่ลับหูลับตาคนนะครับกรณีฉุกเฉินนะครับเขาสามารถไปโผล่กลางวงกลางฝูงชนได้เลยนะครับ มันเคยมีนะครับคนที่เขามีความสามารถเก่งๆเนี่ยนอกเหนือจาก ขุนแผนหรือว่าทองเหม็นเนี่ยนะครับเขาสามารถที่จะ พากองทัพหรือว่าพา คนอื่นๆนะครับที่มากกว่าสองคนขึ้นไปเนี่ยนะครับนอกจากจะพาตัวเองเนี่ยไปโผล่อีกที่หนึ่งในที่ที่ห่างไกลนะครับไม่จำไม่ไม่ระบุนะครับไม่จำกัดระยะทางนะครับว่าสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับไม่ไม่จำกัดเขาสามารถไปโผล่ได้แล้วก็นอกนั้นยังไม่พอก็สามารถนำพาผู้อื่นนะครับ ไปด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างที่เป็นค่อนข้างที่จะปัจจุบันเมื่อครั้งตอนที่ผมเป็นเด็กผมเคยได้ยินนะครับหรือทุกท่านอาจจะเคยได้ยินในกรณีที่แบบว่าพระธุดงค์นะครับ พระธุดงค์เนี่ยจะธุดงค์ไปในที่ต่างๆเนี่ย ทุกท่านอาจจะเคยได้ยินว่าวิชาย่นย่อระยะทางนะครับแต่เขาจะมีข้อห้ามอยู่เสมอว่าถ้าจะทำวิชานี้ได้นะครับมันจะต้องแลกมาด้วย สิ่งต่างๆนานานะครับอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าแหล่งข้อมูลของท่านนะไปรับรู้จากที่ใดมาก่อนนะครับทีนี้ ตัดภาพมาที่พระธุดงค์ที่ผมไปได้ยินเนี่ยครับเขาจะนำพานะครับพระรูปอื่นๆเนี่ยสมมติว่ามีพระองค์อื่นเนี่ย อีกเจ็ดองค์รวมถึงตัวเองที่เป็นผู้มีวิชาอาคมเนี่ยเป็นพระธุดงค์ที่เก่งในวิชาเรื่องนี้นะครับ เขาก็จะนำพาพระอีกเจ็ดรูปเนี่ยรวมถึงตัวเองเป็นแปดเนี่ยพาไปโผล่ที่ที่หนึ่งเพื่อเป็นการย่นย่อระยะทางนะครับแล้วก็ถ้าจะเดินเท้ากันจริงๆมันก็ใช้เวลา หลายเดือนหลายปีนะครับซึ่งการ เดินทางจาริกไปในที่ต่างๆเพื่อที่จะไปเผยแพร่ศาสนาหรือว่าไปโปรดญาติโยมตามที่อโคจรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างที่ใช้เวลาดังนั้นแล้วในวิชาไสยศาสตร์เนี่ยนะครับพระนะครับไม่ว่าจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือว่าพระสงฆ์นะครับที่ เก่งนะครับเขาก็จะใช้ฤทธิ์นะครับในทางที่ จำเป็นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยไปอวดอุตริให้ผู้ใดได้รู้นะครับในหมู่ของพระเนี่ยเขาจะพูดในทำนองที่แบบกระซิบกระซิบกันนะครับแต่ผมเป็นเด็กวัดที่อยู่ในวงในก็รู้ดีนะครับแล้วก็เคยได้ยินพระพูดมานะครับก็จะพา พระทั้งเจ็ดรูปอย่างที่ผมบอกไปนะครับแต่ก่อนที่จะไปนี้ก็จะ มีการพูดคุยกันก่อนว่าห้ามเอาผ้านะครับ ออกจากตาเป็นเด็ดขาดเขาจะใช้ผ้านะครับปิดตานะครับทุกองค์เลยนะครับเจ็ดองค์ที่พระจะพาไปด้วยนะครับปิดตานะครับในระหว่างที่ทำพิธีอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่มีคำสั่งบอกให้เอาผ้าออกเนี่ยอย่า เป็นคนอยากรู้อยากเห็นในระหว่างนั้นหรืออย่าเอาผ้าออกจากตาเป็นเด็ดขาดนะครับก็ต้องทำข้อตกลงกันก่อนนะครับจากนั้นทำข้อตกลงปรงใจกันได้นะครับก็เอาผ้ามาปิดตาแล้วก็เก็บอัฐบริขารนะครับ คือพร้อมที่จะไปนะครับและหลังจากนั้นพระก็ได้สวดพิธีกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอึดใจเดียวนะครับก็ไปโผล่ที่หนึ่งสมมติว่าตอนนี้ผมอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะครับบ้านผมผมจะไปโผล่ที่เชียงใหม่อำเภออะไรตำบลอะไรหมู่บ้านอะไรก็แล้วแต่นะครับก็แค่อึดใจเดียวนะครับก็ไปโผล่ณสถานที่แห่งนั้นนะครับแล้วก็จากนั้นนะครับพระที่เป็นผู้มีวิชาอาคมก็จะสั่งให้พระอีกเจ็ดรูปนะครับเปิดผ้าออกมานะครับแล้วก็สิ่งที่น่าตะลึงมากที่สุดก็คือมันไปโผล่สถานที่แห่งใหม่ทั้งๆที่ความรู้สึก เหมือนตัวเองยืนอยู่กับที่นะครับนั่นก็เป็นเรื่องแปลกอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้มานำเล่าเสนอนะครับย้อนกลับมาผู้ชายสองคนนี้ที่ผมได้พูดไปเมื่อต้นคลิปก็คือขุนแผนแล้วก็นายทองเหม็นนี้นะครับเขาจะเป็นคนที่สามารถทำได้นะครับ ในกรณีที่ผมเคยพูดไปนะครับในเรื่องวีรกรรมของนายทองเหม็นเนี่ยนะครับเวลาเขา ไปสู้รบนะครับเขาจะไปโผล่ที่กลางค่ายพม่าหรือไปโผล่ที่กลางค่ายข้าศึกนะครับพอเขาฆ่า ข้าศึกหรือว่าฆ่าพม่าที่ค่ายนี้ตายจนหมดสิ้นนะครับเขาก็ไปโผล่ที่หนึ่งนะครับโดยเขาใช้ในการย่นย่อระยะทางหรือว่าผุบผุบโผล่นะครับไปโผล่อีกที่หนึ่งนะครับมันทำให้ ข้าศึกนะครับที่ จะติดตามจับกุมหรือว่าติดตามเพื่อที่เข็นฆ่านั้นนะครับ ไม่สามารถติดตามได้แม้กระทั่งเอาคนไปโอบล้อมนะครับเป็นหมื่นเป็นพันนะครับ รู้ทั้งรู้อยู่ว่านะครับคนคนเดียวนะครับ เข้าทางนี้ปิดช่องทางเข้าออกทุกทิศทางนะครับไม่มีปัญญาที่จะออกไปได้แน่สุดท้ายท้ายสุดนะครับ คนที่ไปล้อมจับก็รอเกอร์นะครับค้นหานะครับกระชับวงล้อมเข้าไปไปค้นหาบุคคลดังกล่าวนายทองเหม็นนะครับก็ไม่เจอนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องประหลาดที่ ฝ่ายตรงข้ามหรือพม่าข้าศึกนั้นก็ได้โจทย์ขานกันอยู่พอสมควรนะครับจนได้ขนานนามมาว่าผีปีศาจนั่นเองครับก็เป็นวิชาวิชาหนึ่งที่ผมได้มานำเสนอซึ่งมันมีการจดบันทึกอยู่แค่ไม่กี่บรรทัดเองซึ่งผมก็ไม่อยากจะให้มันตายไปตามตัวของผมนะครับเป็นเรื่องวีรกรรมของบรรพบุรุษนะครับซึ่ง จะ เล็งเห็นได้ว่านะครับวิชาอาคมเนี่ยนะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ช่วยชาติบ้านเมืองได้จริงนะครับ ส่วนคนปัจจุบันที่ฟังอยู่นะครับไม่ว่าท่านจะเข้าใจอย่างไรก็ตามนะครับแต่การจดบันทึกวัดท่ากาล้องนั้นได้จดเอาไว้อย่างนี้นะครับผมไม่ได้มาบิดเบือนไม่ได้มาคิดเองเออเองแล้วก็พูดให้ได้ยอดวิวยอดไลค์ไม่ใช่นะครับผมไม่ได้มีเจตนาอย่างนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมพึงระลึกอยู่เสมอก็คือ ความละอายแก่ใจต่อบาปนะครับเพราะว่าการที่ไปเล่าให้คนอื่นฟัง ในทางที่โกหกนะครับแน่นอนนะครับผมเป็นคนศาสนาพุทธหรือคนที่ฟังอยู่นะครับ ก็อาจจะ รู้ดีนะครับว่าการโกหกนี้มันเป็นบาปซึ่งผมนะครับไม่ทำมีความละอายแก่ใจ มีความละอายต่อบาปนะครับซึ่งไม่อยากจะไปทำไม่อยากจะไปนำเสนอในลักษณะแบบนั้นบางคลิปบางตอนนะครับผมอาจจะจำเนื้อหา บางชื่อไม่ได้บางสถานที่ไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเรื่องนี้มันนานมากบางทีผมก็ หลงหลงลืมลืมแต่ว่าเค้าโครงนะครับผมจะต้องจำเค้าโครงให้ได้แล้วก็มานำเสนอให้พ่อยกแม่ยกหรือ ท่านผู้ฟังผู้ติดตามทั้งใหม่และเก่าเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาติดตามรับชมรับฟังทั้งฟังอยู่แล้วก็กำลังจะเข้ามาเนี่ยได้เข้าใจตรงนี้เอาไว้นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปนะครับผมจะนำเสนอเรื่องอะไรนะครับก็ รอติดตาม รอรับชมนะครับสุดท้ายท้ายสุดก่อนจากกันในคลิปคลิปนี้ชื่อคลิปว่าวิชาล่องหนหายตัวหรือว่าย่นย่อระยะทางนะครับ จากการจดบันทึกของวัดท่ากาล้องที่ผมได้พูดเอาไว้เนี่ยนะครับ ไม่ว่าท่านจะไปทำบุญที่ใดครั้งใดแห่งใดนะครับไม่ว่าท่านจะศาสนาศาสนาอะไรก็แล้วแต่ ตราบใดที่ตัวเองยังเป็นคนไทยอยู่นะครับผมก็อยากจะให้ท่านนะครับ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพชนบรรพกษัตริย์บรรพบุรุษคนไทยวงเล็บที่ดีนะครับที่ ปกป้องบ้านปกป้องเมืองให้พวกเรานะครับมีผืนแผ่นดินได้อาศัยจวบจนถึงทุกวันนี้นะครับทำไปเถอะนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมไม่หลอกท่านให้ดิ่งลงเหวอย่างแน่นอนพบกันใหม่เจอกันใหม่คลิปต่อไปขอขอบคุณมากกราบสวัสดีครับ